วันนี้อยู่ที่แปลง อ้อยสิงคโปร์ ก็สิงคโปร์โบราณแหละ อันนี้ก็แก่แล้ว คือเป็นอ้อยที่ผ่านแล้งมาเรา ไม่ได้ใส่ปุ๋ย เลยเดี๋ยวกำลังจะใส่ปุ๋ยเพราะเริ่มมีฝนมาแล้ว กลัวอ่า เรียกอะไรกลัวอ้อยมันจะนั่งมันแตกกอเยอะแล้วก็ ลำไม่ยืดไม่ลำไม่ไม่ไม่ยาวขึ้นอะไรประมาณนั้น ก็เลยรอฝน อ้อย ข้อรัด ตอนอ่อนก็จะออกเขียวข้างหลังเห็นไหมจะมีเขียวๆพอเริ่มจะแก่ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ อ้อยลำใหญ่ อันนี้จะสั่งจะนิ่มด้วยนะ สั่งนิ่ม เป็นอ้อยลำใหญ่น้ำเยอะ ตอนนี้เพิ่งลอกกาบกอเดียวนี่แหละ ข้างหลังก็ยังไม่ได้ลอกเลยโน่นโน่นโน่น อะไรก็ดูกอเดียวไปก่อน อ่าเดี๋ยวเราจะ ไปเทสน้ำอาจจะแยกคลิปนะวันนี้พาดูลำก่อนพาดูลำลักษณะข้อรัดตา มีร่องเห็นไหม ตาเขาเรียกอะไรอุ้ยไม่ชัด ตาจะแหลมเอาดูอันนี้ก็ได้ นี่ตาจะแหลมแหลมเบนเบน จะเบนเบนนะ นี่สิงคโปร์เลย นี่คือลักษณะของตาธรรมดาที่ ที่ไม่ ไม่แตกหน่อหรือไม่เขาเรียกอะไรไม่ อ่าที่ยังไม่แทงหน่อนะ ถ้าแทงหน่อมันก็จะเป็นแบบใหญ่แทงขึ้นมาอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้คือตาธรรมดาจะเป็นแบนๆแล้วก็ เป็นร่อง เหนือตา นี่เป็นไอ้สิงคโปร์โบราณแล้วก็จะมีข้อรัด ข้อรัดเหมือน มาแล้วก็แบบรัดเข้าแล้วก็ขึ้นไปอีกแล้วก็รัดเข้าประมาณนี้ เห็นไหมลักษณะข้อรัด จะไม่ทรงกระบอกจะไม่ตรง หมูสุพรรณเนี่ยเป็นข้อใหญ่ๆข้อจะใหญ่กว่าลำอันนี้ข้อจะรัดเข้า สิงคโปร์ข้อจะรัดเข้า โดยประมาณแล้วผิวนี้จะเป็นมัน มันเงา นี่ลำอ่อน ลำอ่อนก็จะออกแบบมันเงา ออกเขียว พอเริ่มแก่ก็จะเหลือง แบบนี้โดยประมาณ อ่ะลักษณะ ทั่วไปจะเป็นประมาณนี้เป็นอ้อยลำใหญ่น้ำเยอะ เดี๋ยวรส กับ กับกลิ่นเดี๋ยวไปเทสกันแต่อ่า ส่วนใหญ่แล้วที่สอบถามมาคือถ้าหน้าฝนน่ะ รสเขาจะจืดเพราะว่าถ้าน้ำเยอะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดู รอดูที่น้ำ